มึงก้นไว้ไว้นะติ้มก้นหยังก็จัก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 มึงมีแห้งอยู่บ่
เออ
ฮะ
มันรีบเหรอ
เออ
เพิ่นไปหาผู้บ่าวอยู่แต่สวัสดิ์พู้น
ไปเฮ็ดหยังมาคะ ก้นแค่นี้จะมาเมื่อยมาม้อยแท้
เพิ่นหาผู้บ่าวอยู่สวรรค์ชั้น 7ลงเมื่อวานนี้เด้
เฮ้ย
โอ้ยนางไปฮอดชั้น 8ค่ะ
บ่
เออ
มันก็ฮู้ได้นี่
ถามฉันนี่
แม่น
ถามมาดูเฮือนมึงบ่เฮือนพ่อเฮือนแม่มึงบ่ถามมันดู มึงสิมาเว้าบอกๆกันนี่
อ้าวก็ฉันเว้าเรื่องจริงเนาะ นี่บาเป็น
เล่นโสดไร โสดไร เปิดงานนางแนวได้
บ่ได้โหดร้ายฉันเว้าให้ผู้ชายตาแจ้ง
บ่ พอใจยังให้บอกมา พ่อนาง
อันนี้คือเบื้องหลัง
ป่านนี้นางยังบ่ฮู้อยู่บ่คะ
พี่น้อง อันนี้คือเบื้องหลังกระเทยกัดกันค่ะ กระเทยคล้ายกัน สบายดีตอนค่ำๆเด้อพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่บ้านเจอำมาลาพวกนางกำลังปลูกต้นไม้อยู่ค่ะ คือสิฮัดแต่มาแต่บ้านโพนนี่แหละ แต่ข้ามาแล้วก็ปลูกต้นไม้ต้นหญ้าอยู่นี่แหละค่ะ
อย่าได้ว่าว่ามาหากูคืน นางก็เว้นก็คือกัน เจ้าบ่อยู่นะ นางก็ เออ
เขาสิได้เคล็ดลับเจ้าวันนี้
สิมาลักถ่ายพวกนางขากันอยู่ค่ะ
เธอสิได้เมือแล้ว ฉันสิเว้าให้เธอฟังเรื่องจริงเลย โอ้ ฉันไม่ได้ใส่ร้ายนางนะคะ
พูดไปนำกันมาเมื่อวานนี่ค่ะ มาขายกัน
อยู่นะคะ นางก็เอาผู้ชายลากเข้าห้อง ลากเข้าห้อง เออ พอเธอมาเธอก็จุกผู้ชายหนี เออ
เฮ้ย
นะ
มันเว้าใส่กระจกบ่จัก
โอ้ย เธออย่าไปถามนาง นางบ่ยอมรับดอก เออ
ฉันว่ามันเว้าใส่กระจกได้นะ
ฟังฉันนี่
เออ ว่ามา
เออ ฉันฮู้เบิด ตาปอดคดไหลมันฉันฮู้เบิด คันบ่แม่นเรื่องจริงมันเถียงฉันแล้ว อันนี้เรื่องจริง มันบ่เว้าหยังเนี่ย
มันหัวเฮ้อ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  มันบ่ทันเว้า จักหน่อยมันเงยคอขึ้นมาหันเธอหัวซูบลงถัง
มันบ่เว้า เพราะว่าเรื่องจริงนะมันบ่เว้าหยังเด้อเฮ้ย ถ้าเรื่องจริงนะ มันเถียงฉันเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เรื่องจริงนะบ่เว้าหยังค่ะ มันบ่เว้าแต่มันเสียน้ำเสียงเฮ้ย
ผู้หนึ่งนั่นเฮ็ดเวียกอยู่งอกๆ เพิ่นผู้หนึ่งผัดว่ามาเว้าขายหน้าขายเจียง
นางก็เฮ็ดไปซั่นล่ะค่ะ จริงๆ นางก็ไม่ได้อยากเฮ็ดหรอกค่ะ เออ
เอามาดูเฮ้ย เอามันจักสากด้วย เอาเฮ็ดมันอีหลีบ่ก่อนเนอะ
เสื้อนะก็ตั้งแต่มื้อวานนี่ค่ะยังไม่ได้เปลี่ยนอยู่ค่ะ น้ำก็ไม่ได้อาบ เอ้ย ยันค่ะบ่ฮู้ว่านางเสื้อใหม่
มึงเว้าหลายนะ มันใจฮ้าย มันฆ่าเป็ดสู่กินได้หั่นน่ะ
เคยพ้อเคยเห็น กับโพดกับโพ มักโม่มักแตง
เว้าหลายหลายตั้งแต่มาอีหลีได้นั่นนะ
เปิดคลิป
โอ้ มึงเนี่ย
สวยแล้วก็รวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีทุกตาบรายสัตว์ เบิดคำสิเว้า
เป้ว่ากูอยากเมือไวๆ เด้ เป้ว่า
ต้มเป็ดสู่กิน
เจ้าอยากฮู้หยังเป้จะถามคนนี้ กูสิเว้าให้เจ้าฟัง
เอาถาม ถามดูเป้
เออ
ถามโลด
จะฮู้เรื่องไหน
มึงไปได้เจ้าสิตายบัดนี้ <laughs>
เออ มึงเอาหมาลงไป มึงมาหากินนำกูนี่นั่น
เออ เออ เอามันคืนเฮ้ย
เออ กูบ่ได้เผามื้อนี้ ถ้ากูเว้าเรื่องจริง
เอามันดูเฮ้ย
เจ้าเว้าเรื่องจริงจะตบแก้มมาได้จักบาทหนึ่ง
บาทเดียวสิพอบ่
เอา
จักบาทล่ะ ว้าย เฮียชูเป็ด
มีแผนการอยากเหยียบคอเป็ดอีกนะ นางอยากกินต้มเป็ดอีกแล้ว
โอ้ย ห่านี่ก็ฮู้ทันอีกแล้ว กินบ่เลือดแปลงนะ
บ่ ฉันเช้าเลย
กูอุตส่าห์ตื่นเหยียบคอมันตาย
เอาไว้มันเฮ็ดแนวแน่ มาเท่าใดละเป็ดตายเท่าใดถือโต ให้มันบ่อยู่ซะก่อน คันอยากก็ได้ เออ มันค่อยสะดวกหนทาง
เฮ้ย อีกที่ว่าอันมื้อนั้นว่าให้นะ ให้ฉันน่ะตุ้ยท้องแล้วก็พาเข้าโรงพยาบาล
ตุ้ยท้อง
ไปผ่าตัดมดลูกนาง
พอแล้วบ่พูดนี่นะ
โอ้ย นางก็ไปเองนางดอก
เงินข้อยโอนไปแล้วอยู่นำเขาเจ้านั้นว่าสิ เขายังบ่ทันมาแต่ลิ้นซ้ำนะ
นี่ ซ่อมมือบ่ลูก
บ่ายเบิ่งดู บ่ายเบิ่งดู มันเป็นอะไร มันย้อนแฮงละใด ไปเวียง ชวนมันไปเวียงดู มาตี
ของเขาบ่เบิ่งตัวเองนะ
เออ ของตัวเองบ่ชอบ อันเดียวได้เป๊ะ ยังไงใหญ่กว่าของนางอำมาลาบ่
แม่งบ่อยากตัดสาบ
โอ้ยยา
เห็นยัง
เบิ่งแต่ของหมู่บ่เบิ่งของเจ้าของ เอามึงเบิ่ง มึงว่ามันสิพอผ่าได้อยู่บ่
ก็จะติ่งเลยอีปอบนี่เฮ้ย
มันผ่าได้อยู่บ่หมอ อะดมมึงดูบ่แม่นมันบูดแล้วบ่
โอ้ย โคตรโห
อีเด้อ ผู้หนึ่งก็เฮ็ดเวียก ผู้หนึ่งก็ตั้งว่ามาสอนซื่อๆนี่ล่ะค่ะ
เอาเลย
มันยัง
เออ
มันยังสู้อยู่
เบิ่งเป้ เบิ่งมันทำข่อยนั่นน่ะ ให้เอาดู
เออ มันง่ายไป
มันดีดีได้ซุยเฒ่ามันนี่นะ มัน
เบิ่งนะเป้ เบิ่งนะ เบิ่งนะ โอ้ เฮ็ดข่อยนี่นะเป้ ข่อยบ่ยอมนี่เป้
โธ่ โธ่ เออ โอ้ย เฒ่าเอ้ย
เบิ่งนั่นน่ะ
เพิ่นคือชื่อคือว่าเพิ่นหน้าฮักแล้วนะสู
ยาย เจ้าเฮ็ดหยัง
เจ้าคือเฮ็ดหน่อยแท้
ให้ข่อยแน่ เบิ่งแล้วเฮ็ดข่อยบ่ได้ หน้าข่อยก็เปียกเบิด เสื้อข่อยก็เปียกเบิด เปียก
ผู้นำอย่างเฮงแล้วจนย้อย
ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาน่ะ จ่มบ่แล้วบ่เลิก
ว่า
ว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านร้านอีสาน แซ่บ กินข้าวไม่อิ่ม ชวนฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวแม่ โอ้ย บ่ได้ว่าเด้อว่า
อ่ะ ติดใจ
อิ่มก็อิ่ม สิไปเสียเงินอีก
เฮ้ย
ง่ายนี่แม่
บ่แม่นอีเฒ่ามันใส่เสน่ห์เบ้า
เฮ้ย มันแซ่บอีหลีได๋เฮ้ย
แซ่บอีหลีได๋พี่น้องเอ้ย
เออ เป็นตัวใด
พอดี ไปหามาละ อาบน้ำให้มันแล้วซะ เฮ้ย เฮ้ย คันมึงสิโหดมันปานนี้ อาบน้ำให้มันแล้วซะ มื้อแลงเนี่ย มันจังบ่ได้อาบมื้อแลง เร็วๆ มาหวดมันลงแต่หัวพี่
โอ้ย น้องทามมาเลย ทาม มานี่ ป้าเจี๊ยบมีหยังให้
นิสัยบ่ได้มี
อ่ะ ก๋วยเตี๋ยวอยู่ไสล่ะ
โพนอยู่อ่างเด้
ทาม
เฮ้ย อยากอ้าง อยากอ้างอะไรได้ นางอยากอ้าง
อันนี้ใส่ละสู
เฮ้ โอ้ย
ทาม
เด็กๆ พวกนี้ก็มา จะพากันมาแต่ทางใด
เอานี่
ไปไหนมาคะ ได้บ่ กุ้งไหม
ไปกินบักโม่ก่อน บักโม่เบิด นี่เผลอ
พวกเพิ่นพากันไปสอนมาค่ะ
ว่าว่าน่ะ โอ้ย บ่เอากะอย่านะคะ
กินบ่เป็นเพราะว่า
เออ
เพิ่นไปสอนมา เพิ่นก็สิกินของที่เพิ่นสอนเหรอวะ
ได้เฟอมาให้นะคะ
ได้เฟอกะ ได้เฟอพามาพาบ่คู่กัน หมายความว่าแนวใด
มันเบิด
ขนาดเจ้าของเฮ็ดเองเลยเฮ้ย เออ ทำท่า เออ เนาะ
บ่ บ่ได้ในห้างอยู่ แต่ว่าในห้างข่อยน่ะมันเบิดแล้ว ได้ซ้ำนี้
โดย สบายดี
บ่ มันขายดีโพด
สวัสดีเจ้า
จะมาขายบอกมันจะทงเดียว
แซ่บอีหลี
เอาไปซีเบิ่งดูบ่เชื่อ โดย
เอาไปซิมได้เลย
บ่เชื่อ ป้าเอาไปซิม
เออ
เอาสรุปเราซื้อไปให้ไผทำ
ให้เด็กๆ
ถุงหนึ่ง เกซิมอนพรไซถุง
ป้าด มีไข่อันนกกระทา
เอาให้ลูกชิ้น
โอ้ย อย่ามาว่าไข่เจ๊เด้อค่ะ
ยังคือเก่าไข่นางนะ ว้าย ไอ้บุญพระสิดันต้อนรับด้วยอันเป็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้แล่นตามหลังยาบๆ อีกแล้ว
มันจะว่าลาย
ว่า
นางบ่อยู่พากันลักขาตัวเดิม
<laughs> แม่นบ่ โอ้ย เฮาคือบ่มาตั้งแต่พุ่นวะ
เจ้าอยากกินนะ
ต้องนางบ่อยู่
ตอนนางบ่อยู่
แม่น แม่น โอ้ย เฮาคือบ่มาแต่เช้าวะค่ะ โอ้ย เสียดายเด้
เนาะ ตอนนางไปวัดบ้านโพนน่ะ
อาจจะได้กินสองโต
เนาะ
สวัสดีน้องสลาย อายุอัน อาผัวยังน้อยนะ มาจะใช้ไม่ถามดู <laughs> เอาผัวแต่อายุ 14 ปีนั่น
15 ปีบ่แม่นบ่
14 นางเอาผัว 14 ปี ค่ะ นางเอาผัว 14 ปี
แต่นางน่ะ 15 แต่นางนี่ 14 โอ้ย นางเก่งค่ะ
เอ้า นางได้ผัวนางว่าแข้วยังร่อนอยู่ เอาผัว 3 ปีแล้วแข้วน้ำนมยังร่อนอยู่ อ่ะ ถามกันกว่า บ่เชื่อ นางบ่ฮู้
เจ๊แหละ
<laughs> นั่นๆๆ เอ้ย บุญสิ จับไกรจับเกยเลย
เอาให้แน่จักโต
เว้าหลายหลาย เธอสิซื้อบ่ โลละ 200 นะคะ
เอาให้แน่จักโต ฉันสิลักเอาเมือเลือดแปลงกิน
โลละ 200 ใด
เฮ้ย เธอก็อย่าบอกมันติล่ะ
อันนี้ตั้งบ่ได้มา มีเวียกมีงานอีหยังอะลีรอ ทั้งเขาเฮ็ดเวียกแซวๆ อยู่ตรงนี้ผู้ นางข้าว ไปไหม ฉันบ่ไปนะ ฉันก้อยหอยเหรอ <laughs>
ก็ทำท่า ทำท่าดูไป
โอ้ย เอาอีกแล้วได้ คันดูกับพีชได้เอื้อ ทำท่าอีกแล้วเอื้อ เธอน่ะทำท่าอีกแล้วนางว่า เออ มาจัดการมันดู ฮะ เอาคือว่ากวดครั้งสุดท้ายวันนั้นเด้อ โอ้ย เขาเหม็นปากนะห่ามึง
ไม่ง่ายเพิ่นบ่อาบน้ำหลายมื้อแล้ว
เอาบัดสิว่า
โอ้ย อาบน้ำหลายมื้อก็เรียกเมือ บ่ต้องเมือ
เอ้ย อีห่านี่แฮงกะปีละเทื่อจังอาบได้
ดีใจเด้
บ่เหม็นดอก
เจ้าให้ข้อยกินคู่มื้อได้ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย เจ้ากินรสมื้อละสามเวลาเลย
บ่ กำลังไปกินข้าวก็ได้
ถือพี่นะจ้ะ
เอาก็กวาดอันนี้แล้วก่อนนะ
กวาดแล้วจะเมือเด้อ
บ่แม่น ข้อยกวาดแล้วนี่แล้วข้อยก็ไม้ข้อยถือนี่ข้อยก็วัดฮ้อนเจ้าเลย
แล้วก็ไปเล่นบุญบ้าน
เออ ไปนอนเฮือนเอ้ยก็ได้ ห้องก็บ่กว้างๆ นึง บัดสิเมือแล้วก็เบิกไอ้ควักรถใส่ทางอยู่หั่นแล้วก็เมือเลย
เฮาก็ไปนอนห้องแอร์บ้านเจสซี่ก็ได้ เฮาไปเซิร์งกันอยู่ห้องแอร์ก็ได้
เอาอีขวงอะดิ เบิ่งแหน่ความเก่งของมัน ของนางค่ะ
เจ้าก็จะบอกครับพี่ล่ะ
น่ะ
โอ้ย แล้วก็ฮู้นี่ เอาก็ไป
เอาก็ลักไปพี่ล่ะ
ขนาดไปบุญบ้านเมื่อคืนนี่ก็ยังว่าไปนู่น
โอ๊ย
<laughs>
โอ้ย นี่ กูถามมาแล้วสิเมือมื้อใด กูก็บ่ได้เว้าอีหยัง กูก็ถามว่า ป้าเป้จะสิเมือมื้อใด แล้วก็ว่าสิเมือมื้ออื่น แล้วว่า แต่ว่าเจสซี่เบิ่งยังบ่เมือ ให้อยู่นำบุญแล้ว ก็เลยว่า เอ้ย บ่เมือ ก็จะเข้าเมือ
สาบานค่ะ สาบาน
อันนี้ห่านี่ไปอ้อยเขา
อยากเซิงเด็กน้อย
อีเฒ่า กูไปสิไปอ้อยอีหยัง บ่ผัวหมู่ก็คือผัวหมู่
ไอ้ผัวกู กูบ่ได้ว่าผัวเขาเป็นผัวกู
แต่ตามึงน่ะ
มันเป็นอะไร
ไปกินโลด
ว้าว มื้อหน้าจังสิเอามาฝากเช้าทงนางว่า
บาเป้ถุงหนึ่งก็พอ
มื้ออื่นก็จังกินใหม่ ขนาดมานะก็เอามาบ่คู่กันก็จังซี่แหละ
กับไพ่ที่มึง
จ้า พี่น้องคะ เอาเป็นว่า
นะเอา
กูบ่เคยสูบยาบ้า กูสูบแต่ยาไอ
โอ๊ย จักสิว่าอีหยัง
ดูนี่นะ
เออ
ใส่เลย คือบ่มีใส่
เว้าหลายหลายสู่
มันย่ำลบมุมสูบนั่นน่ะโก
โกโก้บ่
คือกันกับมึงเห็นลบอยู่ในอันก้อนไม้น่ะเนาะ เอาไปกินเลยจ้าหลาย เออ
เวลาคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไปส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ติดตามคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า
เออ